เป็นลักษณะของคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลยพี่ป๋อง
อืม
และไม่คิดว่าผีจะมีจริงด้วยครับ
ครับ
ชั้นสี่มีรอยเท้าเด็กเต็มไปหมด
อืม
แต่ที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือมันไม่ได้มีแค่ที่พื้นครับ มันลามไปที่ผนังด้วย
อืม
มันลามไปยันบนฝ้าเพดานเลยครับ
<laughs> เริ่มต้นด้วยเสียงหัวเราะฮะป๋องกพลทองพลับในฐานะผู้อำนวยการสร้างครั้งนี้เนี่ยอยากจะชวนทุกท่านนะฮะฮาโลวีนนี้ฮะจดลงสมุดไว้เลยฮะว่าเรามีนัดเจอกันที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์แล้วก็ซีคอนสแควร์บางแคกับงานที่มีชื่อว่า The Shock เล่าเล่นหลอนโหอยากจะบอกว่างานนี้นะฮะผมและพวกเราทุกคนเตรียมตัวนะฮะแล้วก็ตั้งใจทำงานนี้มากๆฮะถือว่าเป็นการร่วมเฉลิมฉลองนะฮะครบรอบ สามสิบ ปีของ The Shock เราก็แล้วกันนะฮะกับ สิบ บ้านนะฮะแบ่งเป็นนะฮะที่ศรีนครินทร์นั้น ห้า บ้านที่บางแค ห้า บ้านผมอยากจะฝากไว้นะกับบ้านมือสองบ้านจอมขมังเวทแล้วก็ตึกหลอนเรื่องราวของสถานที่ลองดูสิฮะว่าบ้านมือสองมันต้องมีประวัติความน่ากลัวอย่างไรอะบ้านจอมขมังเวทอย่างเงี้ยในบ้านมันต้องมีจอมขมังเวทผู้มีวิชาอาคมแล้วปรากฏว่ามันก็มีอาถรรพ์มากมายตามมาหรือจะเป็นตึกหลอนแค่ถึงสภาพตึกอะนะฮะบรรยากาศทั้งหมดจะถูกเนรมิตนะฮะในงานที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้จนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้นะฮะก็ติดตามกันได้ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์แล้วก็ซีคอนสแควร์บางแคแล้วเจอกันกับ The Shock เล่าเล่นหลอนว้า